ไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ใจฉันยังอ่อน มันมาแล้ว เกมอะไรมาเนี่ยทำไมมันยากจัง สวัสดีค่ะพบกับไอซ์ทาง Mango Zero นะคะคลิปนี้ค่ะไอซ์จะมารีวิวเกมค่ะซึ่งเป็นเกมที่แปลกแหวกแนวจากเกมทั่วไปมากๆเลยเพราะเป็นเกมที่นอกจากจะเล่นแล้วเหนื่อยแล้วยังต้องเล่นใหญ่กับเกมด้วยนะคะเกมนี้มีชื่อว่า Don't Stop Eighth Note ค่ะชื่อก็ตามที่เห็นขึ้นอยู่ตอนนี้เลยค่ะนะคะเป็นเกมที่บอกเลยว่าที่บอกว่าเล่นใหญ่แล้วก็เหนื่อยเหนื่อยมากจริงเพราะว่าต้องใช้เสียงในการควบคุมตัวละครเนี่ยให้เล่นผ่านสิ่งกีดขวางแต่ละด่านไปให้ได้ค่ะแต่จะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวตามไอซ์มาดูกันเลยค่ะ เปิดเข้ามาที่หน้าของเกมนี้นะคะก็จะปรากฏคำว่า Start แล้วก็ Video ค่ะแต่ว่าสังเกตว่าจะเห็นตัวกลมๆดำๆมีขาวิ่งดุกดิกดุกดิกได้เนี่ยจริงๆแล้วก็คือมันคือตัวละครในเกมค่ะชื่อว่าตัว X Note นะคะเป็นตัวโน้ตตัวที่แปดที่เขาเหมือนจินตนาการสร้างขึ้นมานั่นแหละแต่ไอรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับตัวลูกออสเลยอะ <laughs> ซึ่งตัวละครตัวนี้ค่ะก็จะเราจะต้องพาไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเดินไปให้ไกลที่สุดผ่านสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะกระโดดหรือเดินหรือวิ่งอะไรไปให้ไกลที่สุดเพื่อที่จะได้คะแนนเยอะนั่นเองค่ะแต่ต้องบอกว่าเกมนี้คล้ายๆกับเกม Flappy Bird ถ้าใครเคยจำกันได้ที่เป็นนกบินบินผ่านสิ่งกีดขวางไปเรื่อยๆอะไรประมาณนั้นล่ะค่ะซึ่งความยากของเกมนั้นหรือใครหลายๆคนที่บอกว่าเป็นเกมที่ยากที่สุดในโลกเพราะว่ามันต้องคอยบังคับไม่ให้พอดีนกไม่ต้องบินชนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะไอรู้สึกว่าเกมนั้นก็ยากแล้ว เกมนี้ก็ยากไม่ต่างกันเลยค่ะเพราะว่าตัวนี้มันต้องใช้ใช้เสียงของตัวเองในการ control เดี๋ยวเราเริ่มเลยค่ะ บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้วบีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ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  ใจตกลงไปเลย ถ้าเพลงนี้มันไม่รอดนะคะนั้นก็ต้องเปลี่ยนเป็นเพลงต่อไปค่ะนั้นขอเพลงของนิวจิ๋วมาเลยค่ะ กดละ ไม่ ละไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้อง มาห่วงมาห่วงใยฉันฉัน พอใจฉันยังอ่อน มันมาแล้วโอ้โอ้โอ้ไปผ่าน เฮ้ยโอ้ โอ้โอ้ เอ้ยรอดว่ะ โอ้ยโคตรเหนื่อยอ่ะ พอเล่นเกมนี้เสร็จแล้วนะคะรู้สึกว่า ไม่ใช่แค่ยากอย่างเดียวค่ะมันเหนื่อยมากๆด้วยค่ะมันโหยิ่งกว่าใช้พลังลมปราณที่มีทั้งหมดในร่างกายเนี่ยเปล่งเสียงออกมาให้ เพื่อที่ว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันจะได้แบบไปได้ไกลที่สุดค่ะซึ่งลมไออาจจะไม่มากพอก็ได้มั้ง <laughs> มันก็เลยแบบไปได้แค่นั้นนะคะซึ่งจริงๆแล้วค่ะไอตัวของเกมนี้ค่ะก่อนหน้านี้เคยมีของถ้าใครจำกันได้ตัวของ Nintendo ดี เอส ค่ะเคยมีเกมประมาณแนวนี้ออกมาค่ะที่จะเป็นเกมปล่อยเสียงใช้เสียงควบคุมนั่นแหละแล้วให้เรือแล่นไปถ้าใครยังพอจำได้นะแล้วก็คราวนี้ค่ะเหมือนอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพัฒนานักพัฒนามาจากฮ่องกงค่ะที่เขาดูพัฒนาแอปตัวนี้ขึ้นมาให้เล่นได้บนมือถือนั่นเองค่ะและอีกอย่างของเกมนี้นะคะพอเราเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเกมนี้เขาจะบันทึกวิดีโอทั้งภาพและเสียงของเราในขณะเล่นเกมค่ะเก็บไว้เพื่อที่จะแชร์หรืออวดให้เพื่อนๆในโซเชียลดูนะคะว่า ฉันก็ได้คะแนนเยอะกว่าเธออีกนะอะไรแบบนี้เอออวดไปเลยอวดคะแนนฉันไปได้ไกลกว่าเพราะว่าพลังเสียงฉันดีกว่าอะไรก็ว่าไปเลยค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเกมสนุกๆนะคะไว้แชร์หรือเล่นกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่เลยนะคะก็น่าสนใจนะใครสนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ฟรีค่ะแต่ว่าแต่ว่ายังมีคำเตือนมาจากนักพัฒนาของเกมนี้ด้วยนะคะว่าเราไม่ควรที่จะเล่นเกมนี้ในที่สาธารณะไม่ว่าจะเป็นในที่มืดออฟฟิศในห้างสรรพสินค้าโรงเรียนหรืออะไรต่างๆที่มีผู้คนพลุกพล่านเต็มไปหมดค่ะเพราะบางทีนะด้วยความที่เกมเนี่ยมันเล่นใหญ่ค่ะมันต้องใช้เสียงใหญ่ใช้เสียงดังต่างๆอ่ะคนรอบข้างเขาอาจจะไม่ได้ enjoy กับเราไปด้วยก็ได้นะเขาก็จะกลายเป็นว่าไปสร้างความรำคาญให้เขา เขาก็เลยฝากเตือนในเรื่องนี้ด้วยค่ะส่วนตอนนี้ค่ะไอซ์ขอตัวไปฝึกพลังเสียงก่อนนะคะเพื่อที่ว่าอยากได้สกอร์ให้ได้ถึงห้าสิบคะแนนค่ะไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมแต่ไอซ์ก็จะพยายามทำให้ได้ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายไปเล่นก่อน